เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ ไปทอดพระเนตรโครงการหลวงศูนย์เพาะชำเห็ดหอมบ้านตีนตก และทรงเยี่ยมราษฎรที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้น ต้องผ่านหุบเขาที่มีความลาดชัน และผ่านลำห้วยอีกหลายแห่ง ซึ่งไม่มีสะพานข้าม โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงขับรถยนต์พระที่นั่งด้วยพระองค์เอง สำหรับโครงการหลวงเพาะชำเห็ดหอมบ้านตีนตก ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ดูแลชาวบ้านในสี่หมู่บ้าน คือบ้านป๊อก บ้านแม่ลาย บ้านแม่กำปอง และบ้านทานทอง โดยได้รับพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ในการซื้อที่ดินว่างเปล่าและที่ดินของชาวบ้าน เพื่อจัดตั้งให้เป็นศูนย์พัฒนา สาธิต และส่งเสริมการเพาะเห็ดหอมและปลูกกาแฟ ให้เป็นอาชีพเสริม นอกเหนือจากการปลูกเมี่ยง ซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิมของราษฎรในพื้นที่
กาแฟบ้านป๊อกถือว่าเป็นกาแฟพิเศษ คนชุมชนบ้านป๊อกถือว่ากาแฟของชุมชนบ้านป๊อกเนี่ยเป็นกาแฟของพ่อนะครับ เป็นกาแฟซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานให้ชุมชนต้นน้ำ เพื่อให้เกิดกระบวนการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรชุมชนป่าต้นน้ำนะครับ แล้วคนชุมชนบ้านป๊อกปลูกกาแฟในที่ร่มนะครับ พร้อมๆกับการดูแลทรัพยากร ป่าต้นน้ำแล้วก่อให้เกิดเศรษฐกิจรายได้ ในอดีตคนชุมชนบ้านป๊อก ปลูกเมี่ยงทำเมี่ยงขายต่อมา รายได้บ่ค่อยดีนะครับ แล้วก็มีการนำโครงการหลวงก็ได้นำกาแฟพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะกาแฟของพ่อนะครับ มาให้ชาวบ้านได้ปลูกเป็น รายได้เสริมนะครับ ปัจจุบันกาแฟกลายเป็นอาชีพหลักที่สร้างรายได้ให้ชาวบ้านกับชุมชน แล้วก็ได้มีการนำมาแปรรูปพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นวิสาหกิจชุมชน แล้วยังได้รับการส่งเสริมการพัฒนากาแฟบ้านป๊อกเป็นกาแฟแปลงใหญ่โดยกรมส่งเสริมเกษตร และได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการยกระดับกาแฟแปลงใหญ่ โดยเกษตรทันสมัย เกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงการตลาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งบประมาณ สามล้านบาท โดยการจัดซื้อเครื่องไม้เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์การผลิต กาแฟคุณภาพเช่น เครื่องคัดแยก color sort เครื่องทำ freeze dry เครื่องบรรจุผลิตภัณฑ์
แปลงใหญ่กาแฟบ้านป๊อก หมู่หนึ่ง ตำบลห้วยแก้ว อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันมีสมาชิก ยี่สิบหก ราย พื้นที่เพาะปลูก สามร้อยห้าสิบสี่ ไร่ ผลผลิตกาแฟเชอรี่ ห้าสิบ ตันต่อปี ผลผลิตกาแฟกะลา สิบ ตันต่อปี นำรายได้เข้าสู่ชุมชนปีละกว่า สองจุดเจ็ด ล้านบาท แปลงใหญ่กาแฟบ้านป๊อกได้มีการดำเนินกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อให้ได้ผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ได้แก่ การทำการเกษตรตามหลัก บี ซี จี โมเดล การอบรมและฝึกปฏิบัติ การศึกษาดูงาน การจัดทำแปลงเรียนรู้ การวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรม การบริหารจัดการกลุ่ม การร่วมจัดนิทรรศการร่วมกับหน่วยงานบูรณาการ ผลการดำเนินงานแปลงใหญ่ก่อให้เกิดผลสำเร็จตามเป้าหมาย ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง สามารถลดต้นทุนการผลิตจากเป้าหมายร้อยละสิบได้ร้อยละสิบสอง สอง สามารถเพิ่มผลผลิตจากเป้าหมายร้อยละยี่สิบได้ร้อยละห้าสิบ สาม พัฒนาคุณภาพผลผลิตได้มาตรฐาน จี เอ พี ร้อยละหนึ่งร้อย และสินค้าได้รับมาตรฐาน อย.จากเป้าหมาย ห้า ผลิตภัณฑ์เป็น สิบเอ็ด ผลิตภัณฑ์ สี่ การตลาด สามารถเพิ่มช่องทางการตลาดทั้งแบบออฟไลน์ ออนไลน์ และรับจ้างผลิต โอ อี เอ็ม ให้กับแบรนด์กาแฟชื่อดังในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอแม่ออน ห้า การบริหารจัดการ ทีมงานผู้จัดการแปลงมีการประชุมกลุ่มเพื่อวางแผนพัฒนาและแก้ไขปัญหาเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง จากผลการดำเนินงานแปลงใหญ่ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจาก สองหมื่นห้าพัน บาทต่อปี เป็น ห้าหมื่น บาทต่อปี เป็นแปลงใหญ่ต้นแบบที่เป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกกาแฟแบบครบวงจร สามารถพัฒนาต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร วนเกษตร โดยมีโปรแกรมการท่องเที่ยว One Day Trip และ Two Day and One Night Trip สร้างรายได้หมุนเวียนในชุมชน เช่น โฮมสเตย์ รีสอร์ท ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ไกด์ชุมชน รถรับจ้างในหมู่บ้าน เกิดความยั่งยืนด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม การันตีโดย รางวัลชนะเลิศ หมู่บ้านต้นแบบการน้อมนำแนวพระราชดำริไปประยุกต์ใช้ โครงการ เก้าต่อสิบ ปฏิบัติบูชา สืบสานรักษาต่อยอด รางวัลการพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูงคาร์บอนต่ำและยั่งยืน ระดับดีเยี่ยม รางวัลสิงห์ทอง ประเภทกลุ่มองค์กรแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่น
คนชุมชนบ้านป๊อก ยังจะต้องพัฒนาต่อยอดเพิ่มเติมไปให้หนักกว่านี้ โดยตั้งใจไว้ว่า จะให้คนรุ่นใหม่นะสืบทอด สืบสาน ปณิธานกำกึดความคิดและก็การจัดการเหล่านี้เพื่อให้คนรุ่นใหม่ ได้สามารถใช้ชีวิตอยู่กับป่าอยู่กับผลิตผลทางเกษตร อย่างยั่งยืน อย่าง smart ด้วยความภาคภูมิใจ เราจะทำการพัฒนาต่อไปบ่หยุดยั้ง แล้วจะ นำกาแฟของพ่อออกไปสู่ตลาดต่างประเทศให้ได้ ป่าชุมชนต้นน้ำบ้านป๊อกเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นเหมือนมหาลัยมีชีวิตเป็นแหล่งอาหารนะครับในสวนกาแฟของเรานอกจากจะมีกาแฟแล้วยังมีชามีพืชอื่นๆปลูกเสริมโดยไม่ต้องตัดไม้ทำลายป่านะครับผมนั่นถือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีวิสัยทัศน์ที่ กว้างไกลนะครับและก็มีพระมหากรุณาธิคุณต่อคนชุมชนบ้านป๊อกเป็นอย่างสูงครับผม คนบ้านป๊อก ขอสัญญาว่า จะสืบสาน รักษา และพัฒนาต่อยอดกาแฟของพ่อ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และตลอดไป
นี่ครับ เรียนท่านคณะกรรมการประกวดแปลงใหญ่ระดับประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผมนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้นำเสนอของดีของเชียงใหม่ที่เป็นการรวมกลุ่มของเกษตรกรเป็นแปลงใหญ่ ที่สามารถตอบโจทย์ได้ในหลาย ๆ ข้อในคราวเดียวก็คือ เรื่องของกาแฟครับ กาแฟบนพื้นที่สูง กาแฟต้นแรกของประเทศไทยปลูกที่เชียงใหม่ครับ เป็นกาแฟอาราบิก้าที่มีรสชาติดีกลิ่นที่หอมมากๆนะครับ แล้วก็ เป็นความพยายามที่จะปรับปรุง แล้วก็พัฒนาระบบการผลิตโดยรูปแบบของการรวมกลุ่ม แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ให้ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ป่าในพื้นที่สูง เดี๋ยวนี้กาแฟของเชียงใหม่สามารถปลูกได้ใต้ร่มไม้ใหญ่ ก็ทำให้สามารถอนุรักษ์ป่าควบคู่ไปกับการสร้างรายได้จากแปลงเกษตรนะครับ กาแฟบนพื้นที่สูงของเราที่ระดับน้ำทะเลความสูงกว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตร ก็ทำให้มีรสชาติที่หอมมาก แปลงที่ประสบความสำเร็จก็ที่บ้านป๊อกที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ทำได้หลาย ๆ กิจกรรมในคราวเดียว ทั้งวัตถุประสงค์หลักก็คือการปลูกกาแฟโดยการรวมกลุ่มกัน ได้สิ่งที่สองก็คือการปลูกกาแฟแม้จะเป็นพืชที่เมื่อก่อนอาจจะดูเป็นพืชเชิงเดี่ยวแต่ที่เชียงใหม่ทำมาผสมผสานอยู่ร่วมกันกับป่าต้นไม้ที่สูงกว่านั้นได้ก็ทำให้ไม่ต้องโค่นต้นไม้ใหญ่เราก็รักษาป่าได้ลดปริมาณการเผาลดฝุ่นควันได้แล้วก็นอกจากนั้นที่บ้านป๊อกก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่พวกเรารู้จักกันดีในนามของหมู่บ้านแม่กำปองอำเภอแม่ออน ก็เป็นหมู่บ้านเชิงเกษตรที่ท่องเที่ยวควบคู่กันไปด้วยได้เห็นต้นกาแฟได้เจอร้านกาแฟพื้นบ้านที่หอมออกจากเตาเก็บสดๆคั่วกันใหม่ๆแต่ในแต่ละฤดูกาลนะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังมีการแปรรูปมีการเอากะลากาแฟเอาไปทำปุ๋ยทำถ่าน แล้วก็แปรรูปกาแฟเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าในระดับ secondary product ให้มันมากขึ้นขึ้นไปก็จังหวัดเชียงใหม่ภูมิใจนำเสนอ กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่กาแฟบ้านป๊อกอำเภอแม่ออน ดีครับ